ไปเลย
พร้อมยัง อัปเดตงานหน่อยอัปเดตงานหน่อย
ต่อค่ะตอนนี้งานเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ตอนนี้ถ่ายละครเป็นหลักครับ เพราะว่าเปิดกล้องแล้วครับ
เราเรื่องวงนายไปนายเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนสมาชิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ นี่ถ่ายละครของนายบายนายอยู่เนี่ยแหละครับ
ตอนนี้กี่เรื่องอะ
ฝากโปรโมทหน่อยนะฮะ เลือดข้นคนจางนะครับผม
ตอนนี้กี่เรื่องอะต่อตอนนี้มีกี่เรื่อง
ครับผม อะไรนะครับ
ตอนนี้มีกี่เรื่องที่ถ่ายอยู่
จริงๆ ตอนนี้ถ่ายเรื่องเดียวครับ เพราะว่าถ่ายกับพี่ยงอยู่ครับ แล้วก็ แต่ยังบอกไม่ได้ว่าจะมีต่ออีกกี่เรื่องครับ เพราะว่ามันเป็น roadmap ของโปรเจกต์ครับ
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
หลายคนก็มองว่าเอ้ยทำไมถึงไม่มีเพลงออกมาทั้งที่เราก็เหมือนเป็นไอดอลกรุ๊ปอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆ แล้วเรื่องเพลงเนี่ยมาแน่นอนครับ แต่ว่า พอเราถ่ายละครนะครับ มันใช้คิวค่อนข้างเยอะ แล้วก็จริง ๆ ผลงานแรกที่ทุกคนจะได้ชมกันน่าจะเป็นละคร เลยทุกคนเลยเห็นตรงกันว่า เราขอเวลา craft มันให้ดีจริง ๆ และเดี๋ยวเราน่าจะมี plan ที่จะไปทำเพลงเร็วๆนี้ครับ
อย่างการเปลี่ยนสมาชิกเลยมันกระทบกับเรา
อะไรนะครับ
การเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันกระทบกับงานไหมหรือว่าเราก็มันมองเป็นเรื่องปกติ
ผมว่ามันเป็นปกติของคนทำงาน คือจะบอกว่าเราทำงานราบรื่น100%โดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นน่ะ เราจะรับมือมันยังไง แล้วเราจะก้าวต่อไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ปรับตัวลำบากไหมคะกับการที่แบบเอ้ยซ้อมกันมาตั้งนานแล้วแบบต้องเปลี่ยนออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะด้วยตัวพวกเรา9คนหรือว่า น้องมิวก็ตามครับ
ค่ะ แล้วละครกับช่องสามตอนนี้ต่อก็คือยังมีสัญญา
อะไรนะครับ
กับช่องสามต่อ
ตอนนี้ส่วนใหญ่ถ่ายเลือดข้นคนจางเป็นหลัก
ปีนี้
แต่ว่าจริง ๆ แล้วมันมีโปรเจกต์ที่ผมต้องทำต่อจาก Nine by Nine อยู่แล้วครับ แต่ว่าเราขออนุญาตแบบลุย Nine by Nine ให้เต็มที่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตั้งใจที่จะรับงานแบบนี้อยู่แล้วไหมคะหมายความว่าแบบไม่รับพร้อมกันทำพร้อมกันทีเดียวหลายๆเรื่องหลายๆอย่างอะไรเงี้ย
ไม่รับ
หมายความว่าไม่ทำแบบ
รับทีละเรื่องอะไรอย่าง
รับเรื่องอื่น
อ๋อ
เงี้ย
เออไม่รับเยอะ
คือ ไม่ได้กำหนดครับว่าจะต้องถ่ายทีละเรื่องไหม แต่ว่า จริง ๆ แล้วรู้สึกว่าการ concentrate ทีละเรื่องดีที่สุด แต่ว่าจริง ๆ แล้วพร้อมหมดแหละครับ เพราะว่าจริงๆมันคือถ้าเราคิดว่าเราไหว แล้วเราพร้อมรับ แปลว่าจริงๆแล้วผม manage มันได้
อ่ะต่อค่ะถามถึงรูปในอินสตาแกรม ว่าทำไมแบบไม่อัปเดตเลยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วคือเลิกราไปเลยเหรอ
จริงๆเพิ่งลงไปเมื่อ2วันที่แล้วครับแป้งครับผม
แต่ว่าไม่ค่อยมีรูปคู่เท่าไหร่เลยเนาะแต่ก่อนฝั่งมีนเองปกติก็จะลง
ทำงานทั้งคู่แล้วครับ แล้ว ก็จริงๆตอนเนี้ยถ้าพูดตามตรงคือเราตัวผมเองแล้วกันตัวผมเองจะขลุกอยู่กับบทซะเยอะคือเราก็ต้องทำบทให้มันดีที่สุดนะครับ
แต่ปกติอ่ะมีนจะลงรูปบ่อยมากเลยนะคู่กับเราอะไรเงี้ยแต่คือตอนนี้แบบไม่มีเลยมันห่างหรือมันอะไรยังไงไหมคะต่อ
หวานชื่นนะหวานชื่นใช่ไหม
<laughs> ไม่ห่าง
ไม่พี่อยากได้คำตอบไง
ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะตอนนี้
ต้องมีปัญหาด้วยครับการลงรูปนี่คือเกี่ยวกับมีปัญหาเลยเหรอ
ยังมีเวลาไปเจอกันอะไรอย่างนี้ปกติ
ผมว่าจริงๆหลายๆคนมีปัญหากันยังลงรูปกันเลยการลงรูปไม่เกี่ยวหรอกครับจริงๆอยู่ที่ใจล้วนๆ
จริงๆกลับไปจะให้มีลงรูปคู่สยบข่าวลือนี้ไหมคะ
โหนี่ผมต้องลงรูปเพื่อสยบข่าว เฮ้ยผมว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นแบบเราอย่าไปเทคมันซีเรียสมากดีกว่าผมว่า มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนแหละครับต่างคนต่างมีหน้าที่ของเราเราก็แค่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วถ้าเรามีเวลาว่างตรงกันเราเจอกันอยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ถามดีกว่าว่าช่วงนี้ห่างกันไหม
ต่างคนต่างทำงานมันทำให้มีสเปซเยอะขึ้นไหม
เออต่าง
เพราะว่าเรื่องงานไม่เกี่ยวครับมีสเปซหรือไม่มีสเปซอยู่ที่เรา
อย่างงานเราเยอะอย่างเขามีงอนอะไรเงี้ยแบบไม่มีเวลาให้อะไรเงี้ย
ผมอาจจะงอนเขาก็ได้
แสดงว่าเขา
แบบผมงานเยอะมากงอนเลย อะไรอย่างเงี้ยครับ
ต่อคะ
ครับ
ต่อคะขออัปเดตนิดนึงค่ะล่าสุดได้ข่าวว่าน้องหมาของมีนหายไป2
ครับผม
ตัวตอนนี้ตามเจอหรือยังคะ
เอ้ยขอร้องนะครับก็สำหรับใครที่ ช่วยตามหาได้คือตอนนี้ยังหาตัวเล็กไม่เจอชื่อตัวเล็กครับ ก็ เดี๋ยวผมไปหารูปใหม่เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะโพสต์ลง story ใหม่นะครับ ฝาก cap แล้วก็เอาไปโปรโมทให้ทั่วเพราะว่าถ้าคุณรักหมาคุณจะเข้าใจเวลามันหายไปอะไรเงี้ย
แล้วตัวมีนเขาเป็นยังไงบ้างคะเพราะได้ข่าวว่าหมาของพี่ชายก็หายไปด้วย
น้อยครับ อันนี้พูดจริงเลยคือ ผมก็เป็นคนเคยเลี้ยงหมามาก่อนคือเราเข้าใจว่าแบบ เราไม่ได้มองมันเป็นสัตว์เลี้ยงอะมันเป็นคนในครอบครัวแล้ววันนี้คือพอมันหายไปอะ บางครั้งเราไม่ได้ต้องการขอความช่วยเหลือหรอกแต่ถ้าเกิดว่าคุณ ไม่ลำบากที่จะแชร์เราก็ขอให้แบบช่วยหน่อย
แล้วอย่างเพื่อนๆในวงการมีใครช่วยลงอะไรให้เราบ้างหรือยังคะตอน
จริงๆวันนั้นที่โพสต์ไปก็ทุกคนก็แคปไปครับเพราะจริงๆแล้วเหมือนผมอ่ะไม่ค่อยชอบขอความช่วยเหลือเพราะเรารู้สึกว่าแบบบางครั้ง มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวแต่ละคน ก็เลยแบบเราโพสต์ใครอยากแคปไม่เป็นไร
ตัวเราเองเรามีปลอบใจอะไรมีนบ้างไหมคะ
โอ้ยมันยากมากเลยนะพี่แบบมันเหมือนกับว่า
สภาพจิตใจค่อนข้างแย่
มันคือคนในครอบครัวคนหนึ่งอะครับมันพูดยาก คือเราก็ได้แต่ให้กำลังใจเขาแต่ว่าไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาจะแบบโอเคจริงหรือเปล่า